ผลประกอบการของ Apple ทั้งรายได้และกำไรมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ท่ามกลางปัจจัยท้าทายมากมาย เช่นเดียวกับ Starbucks ร้านกาแฟชื่อดังทำกำไรได้สูงกว่าคาด จากความต้องการที่สูงมากขึ้นครับ และความสามารถในการปรับราคา แต่ว่าคุณลูกค้ายังยินดีที่จะจ่าย นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างของหุ้นระดับโลกที่อยู่ใกล้ตัวเรา และเราเองก็อาจจะเป็นลูกค้าอยู่ด้วยนะครับ และจะดีแค่ไหนครับถ้าหากว่าเรานั้นสามารถลงทุนเป็นเจ้าของ และเติบโตไปพร้อมกับบริษัทได้แม้ว่าทุกวันนี้ครับเทคโนโลยีก็จะทำให้เรานั้นสามารถลงทุนต่างประเทศได้ง่ายมากขึ้นก็จริงครับ แต่ว่าการลงทุนในหุ้นต่างประเทศมีข้อจำกัดหลายอย่างอยู่เหมือนกัน ผมยกตัวอย่างนะครับ เอาง่ายๆเลย สมมุติว่าเราอยากเป็นเจ้าของหุ้น Apple นะ ปกติเราต้องซื้อขั้นต่ำสักหนึ่งหุ้นก็ประมาณสัก หกพัน บาท หรือ Starbucks นะครับหนึ่งหุ้นประมาณ สามพัน บาท โอ้ ราคาแพงเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ นี่ไม่นับค่าธรรมเนียมยังไม่นับเงินทุนขั้นต่ำในการเปิดบัญชี หรือว่าขั้นตอนการเปิดบัญชีอื่นๆอีก ก็จะทำให้เป็นอุปสรรคในการลงทุนของนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆนักลงทุนนั้นมาทำความรู้จักกับ KSS iGlobal แพลตฟอร์มที่จะทำให้การลงทุนในต่างประเทศเป็นเรื่องง่าย และสะดวกแค่ปลายนิ้วครับ KSS iGlobal นั้นเป็นผลิตภัณฑ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนครับทำให้เรานั้นสามารถเป็นเจ้าของบริษัทชั้นนำระดับโลกได้ง่ายๆ ในแพลตฟอร์มเดียวผ่านโทรศัพท์มือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ครับ ผ่านการซื้อในรูปแบบที่เรียกว่า fractional share หรือว่าเศษส่วนหุ้นครับ แล้วก็สามารถเปิดบัญชีได้ทางออนไลน์ โดยที่ไม่ต้องส่งเอกสารให้ยุ่งยากครับ การซื้อแบบ fractional share คืออะไร แล้ว KSS iGlobal ตอบโจทย์ให้กับนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราด้านไหนบ้าง และทำให้เรานั้นสะดวกในการลงทุนในหุ้นต่างประเทศอย่างไร อิก บรรพต Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ ชวนเพื่อนนักลงทุนมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกันครับ แม้ว่านักลงทุนไทยอยากไปลงทุนหุ้นต่างประเทศมากขึ้นก็จริงครับ และแม้ว่าเทคโนโลยีจะพัฒนาไปไกลมากแล้ว แต่ว่าการลงทุนในหุ้นต่างประเทศด้วยตัวเราเองนั้นยังไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ยังมีหลายเหตุผลที่ยังเป็นอุปสรรคได้ เช่น หนึ่ง การลงทุนต่างประเทศยังต้องใช้เงินเยอะครับ มิฉะนั้นก็จะไม่ค่อยคุ้มกับค่าคอมมิชชั่นกับค่าโอนเงินด้วย ยังไม่นับด้วยนะครับว่าการที่เราจะซื้อหุ้นต่างประเทศมันก็ต้องมีขั้นต่ำด้วยนะครับ ก็ต้องใช้เงินสูงประมาณหนึ่งเลยทีเดียว สอง หาข้อมูลหุ้นพื้นฐานยากกว่าหุ้นไทยครับ แล้วเราก็อาจจะไม่คุ้นกับบริษัทที่ทำธุรกิจในต่างประเทศทำให้เรานั้นประเมินปัจจัยพื้นฐานได้ยากครับ สาม มีความยุ่งยากในการเปิดบัญชีจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของผมเองนะครับ ก็จะเห็นว่าหลาย ๆ ที่นะเปิดบัญชีทางออนไลน์ก็ทำไม่ได้ หลายกรณีก็ต้องการเอกสารเพิ่มเยอะมาก ก็ทำให้ไม่สะดวกครับ และอาจจะทำให้ไม่อยากเปิดบัญชี แล้วก็เสียโอกาสในการลงทุนไปอย่างน่าเสียดายครับ แล้วข้อที่สี่ ในชีวิตจริงนะครับ ต่อให้เราเปิดบัญชีได้แล้วนะ หลาย ๆ ที่ผมเองก็ยังต้องสลับแอปไปมาในการเทรดนะครับ ที่อยากจะซื้อหลาย ๆ ตลาดด้วย ก็ทำให้เกิดความยุ่งยากพอสมควร โดยหลังจากที่ผมได้ลองใช้ KSS iGlobal ดูแล้วนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามีจุดเด่นหลายอย่างที่ตอบโจทย์นักลงทุนรายย่อย พอสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ครับ เริ่มต้นจากการดาวน์โหลดแอปมาก่อนเลยครับ สามารถโหลดได้ผ่านทั้ง Apple และ Android พิมพ์เข้าไปได้เลยครับ KSS iGlobal หรือเพื่อนๆนักลงทุนคนไหนที่ถนัดใช้คอมพิวเตอร์ พี ซี ก็สามารถใช้ได้โดยล็อกอินผ่านเว็บไซต์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีได้เช่นกันครับ พอโหลดแล้วผมพาไปดูภาพรวมแต่ละปุ่มกันหน่อยนะครับ ผมลองกดให้ดูเลยนะฮะ หลังจากที่ล็อกอินแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าด้านล่างมันมีปุ่มประมาณสัก ห้า ปุ่มเองนะครับ Global Markets Portfolio Trade Watchlist แล้วก็ปุ่มเมนูครับ กดดูแบบเร็วๆ หน้าตาก็จะประมาณนี้ จะเห็นว่าใช้งานง่ายมากเลยนะครับ มาดูปุ่มแรกกันก่อนครับ Global Markets พอคลิกเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าสามารถดูภาพรวมทั้งตลาดได้ทั้งหมดเลยนะครับ จะเลือกดูทีละตลาดก็ทำได้เช่นเดียวกัน เช่น commodities สินค้าโภคภัณฑ์นะครับ พอเข้าไปดูเนี่ยโอ้โหเราเห็นทั้งหมดเลยครับ ทั้งน้ำมันแพลตินัมทองคำโลหะเงิน หรือจะเลือกดูค่าเงินก็ดูได้ เลือกดูดัชนีก็ดูได้หมดนะครับ และอนาคตผมเข้าใจว่าเดี๋ยวเขาจะมีตลาดคริปโตให้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคลิกไม่กี่คลิกก็เห็นภาพรวมทั้งตลาดแล้วล่ะครับ ถัดมาคือปุ่ม Portfolio อันนี้ก็ดีครับทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนแอปไปมา ถ้าเราเทรดหรือว่าลงทุนหลายตลาดนั้นเลือกได้หมดเลยแหละครับ ว่าจะดูพอร์ตของตลาดไหนที่เราลงทุนอยู่นะ ซึ่งก็จะบอกหมดเลยนะครับว่าทั้งตัวย่อหุ้นต้นทุน แล้วก็กำไรหรือขาดทุน แล้วพอคลิกเข้าไปดูที่ชื่อหุ้นนะครับก็สามารถดูรายละเอียดของหุ้นที่เราสนใจได้ แล้วก็สามารถกดซื้อเพิ่มหรือขายออกได้ทันทีเลยแหละครับ หรือถ้าอยากดูสรุปพอร์ตแบบเร็วๆนะก็เลื่อนไปที่ Account Summary ครับก็จะบอกในหน้าเดียวเลยนะครับว่าตอนนี้เรามีเงินสดเท่าไหร่ถือหุ้นเท่าไหร่ แล้วเบ็ดเสร็จแล้วเรากำไรหรือว่าขาดทุนอยู่ตอนนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งจะดูภาพของทั้งพอร์ตก็ได้ หรือจะแยกเป็นแต่ละพอร์ตในแต่ละประเทศก็ได้เช่นกัน ข้อสังเกตคือตัวเลขในพอร์ตนั้นก็จะปรับเพิ่มขึ้นลงตามราคาตลาด แล้วก็สามารถเลือกสกุลเงินที่เราต้องการดูได้เลยนะครับทำให้สามารถเปรียบเทียบพอร์ตหลายประเทศเป็นสกุลเงินเดียวกันก็ได้ นั่นก็แปลว่าจะทำให้เรานั้นสามารถเปรียบเทียบได้ง่ายมากขึ้นครับ เอามาดูปุ่มที่ สาม กันนะครับ ปุ่มเทรดก็ตรงตัวครับ เอาไว้ส่งคำสั่งซื้อหรือว่าขายครับ ถัดมาคือปุ่ม Watch List ช่วยทำให้เรานั้นสามารถเก็บหุ้นที่เราสนใจในแต่ละตลาดเอาไว้ในนี้ได้เลยครับทำให้เราติดตามได้ง่ายมากขึ้นนะ โดยเราสามารถสร้าง watch list แล้วก็ตั้งชื่อได้เองเลยนะครับ และสามารถเลือกดูได้ตาม watch list แต่ละอันที่เราสร้างเอาไว้ ในขณะที่สินทรัพย์แต่ละตัวใน watch list ก็จะมีบอกข้อมูลที่จำเป็นครบถ้วน แล้วก็รวมอยู่ในหน้าจอเดียว สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ และสุดท้ายคือปุ่มเมนู พอกดเข้าไปแล้วก็จะเห็นว่ามันมีเมนูย่อยออกมาด้านซ้ายมืออีกทีหนึ่งนะครับ ตัวที่น่าสนใจคือ News เอาไว้ดูข่าวสารต่างๆ เดี๋ยวเราสามารถเลือกอ่านข่าวบทวิเคราะห์ได้ตามสำนักข่าวเลยนะครับ แล้วก็จะเลือกประเภทของสินทรัพย์ที่เราต้องการติดตามข่าวได้ หรือเลือกตามตัวหุ้นที่เราสนใจก็ได้เช่นเดียวกันครับ และเมื่อกดเข้าไปแล้วก็สามารถเลื่อนข่าวหน้าต่อไปได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกลับมาที่หน้าแรกนะ ก็ทำให้มีความต่อเนื่องและรวดเร็วในการติดตามข่าวด้วย และถ้าต้องการอ่านเนื้อหาเต็มก็กด continue reading ก็จะพาไปหน้าเว็บไซต์ของข่าวนั้นๆเลยนะครับ ข้อดีคือไม่ต้องไป search หาข่าวที่กระจัดกระจายนะครับ รวบรวมเอาไว้อยู่ในแอปนี้แอปเดียว อันนี้ส่วนตัวผมชอบมาก และภายใต้ปุ่มเมนูครับ เมื่อสักครู่นี้มันจะมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งคือ Analytics เดี๋ยวผมจะมาขยายความเพิ่มเติมนะ โอเค เห็นภาพรวมของ KSS iGlobal แล้วนะครับ ชวนมาวิเคราะห์กันหน่อยครับ ส่วนตัวนะผมชื่นชอบการลงทุนในต่างประเทศอยู่แล้วนะครับ เพราะช่วยเพิ่มโอกาสในการลงทุนให้เรานั้นเติบโตไปพร้อมกับหุ้นต่างประเทศที่เมืองไทยอาจจะไม่มีหุ้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ช่วยกระจายความเสี่ยงของพอร์ตในภาพรวมของเราก็ได้เช่นเดียวกัน แต่แน่นอนครับการเปิดบัญชีแล้วก็การเทรดหุ้นต่างประเทศเนี่ยชีวิตจริงมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยขั้นตอนเยอะมากดังนั้นส่วนตัวนั้นผมเลยมองว่า KSS iGlobal เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้หลายอย่างเลยละครับ อย่างแรก KSS iGlobal นั้นเปิดบัญชีง่ายมากนะครับ เพราะเราสามารถเปิดบัญชีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ได้เลย สามารถอนุมัติได้เร็วนะครับ ไม่ต้องส่งเอกสารให้ยุ่งยากนะ แค่เข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี เลือกเปิดบัญชีออนไลน์ จากนั้นกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของเราตามขั้นตอนครับ แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนผ่านระบบ เอ็น ดี ไอ ดี หรือ iConfirm ผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยา และบริษัทในเครือ หรือที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา จากนั้นรอการอนุมัติบัญชีเพียงแค่ หนึ่ง วันก็เริ่มลุยซื้อหุ้นได้เลยนะครับ โดยเราจะต้องฝากเงินในระบบเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินที่ต้องการที่จะเข้าไปลงทุน เช่น ถ้าเราลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา เราก็ต้องแลกเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถแลกเงินผ่านเว็บไซต์ได้เลย โอ้ สะดวกมากเลยครับ โดยมีค่าธรรมเนียมการโอนเงินออกนอกประเทศเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาท และที่สำคัญครับแอปนี้ใช้งานง่าย ลองคลิกเล่นๆในแอปแป๊บเดียวก็สามารถใช้เป็นแล้วล่ะครับ KSS iGlobal นั้นเป็นนวัตกรรมการซื้อขายและลงทุนผ่านแอปพลิเคชันที่สามารถซื้อขายหุ้นต่างประเทศรวมกว่า แปดสิบ ประเทศ ภายในแอปพลิเคชันเดียวเลยนะครับ แต่ว่าปีนี้เปิดให้บริการตลาดหลักทรัพย์ที่นักลงทุนไทยนั้นคุ้นเคยเป็นอย่างดีใน ห้า ประเทศครับสหรัฐอเมริกา ฮ่องกง เวียดนาม ญี่ปุ่น แล้วก็สิงคโปร์ครับ ข้อดีอย่างหนึ่งนะคือเราสามารถซื้อขายหุ้นต่างประเทศได้โดยที่ไม่ต้องเข้าออกแอปหลายแอปเลยนะครับ หรือถ้าใช้สตรีมมิ่งอยู่ก็สามารถลัดไปส่งคำสั่งซื้อขายได้เลยเช่นกัน โดยที่ไม่ต้องออกจากสตรีมมิ่งด้วยนะครับทำให้สะดวกสบายมากขึ้น และที่สำคัญนะสามารถตรวจสอบสถานะของพอร์ตการลงทุนได้อย่างง่ายดายครับ สาม การซื้อหุ้นแบบ fractional share ช่วยให้รายย่อยนั้นเป็นเจ้าของหุ้นระดับโลกได้ นี่คือทีเด็ดเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อการซื้อหุ้นแบบปกติก็สามารถทำได้ หรืออยากจะซื้อเป็นแบบ fractional share ก็ทำได้เช่นกัน ครอบคลุมหุ้นแล้วก็ อี ที เอฟ มากกว่า สามพัน หลักทรัพย์ที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์สหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งก็ตรงตัวนะ fractional share คือแทนที่เราจะจ่ายเงินเต็มๆเพื่อซื้อหุ้น ซึ่งอาจจะแพงไปนะครับ เราก็สามารถซื้อขายหุ้นสหรัฐอเมริกาได้แบบเศษส่วนหุ้นบนแอปพลิเคชันเดียวกัน ซึ่งถือว่าเป็นรายแรกของประเทศไทยที่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับเอามาดูตัวอย่างของจริงกันหน่อย คลิกเข้าไปดูที่ปุ่มเทรดครับ ก็จะเห็นว่าวิธีการซื้อขายเศษส่วนหุ้นนักลงทุนสามารถระบุจำนวนเงินลงทุนเริ่มต้นที่เราต้องการได้ จากนั้นระบบก็จะมีการคำนวณจำนวนหุ้นให้อัตโนมัติ สมมุติว่าเราอยากซื้อหุ้น Berkshire Hathaway ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ถ้าซื้อ หนึ่ง หุ้นนะ ราคาหุ้นละ สิบหกล้านสองแสนบาท อื้อหือรายย่อยทั่วไปก็คงจะซื้อไม่ไหวนะครับ ต้องทำงานอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็นเจ้าของหุ้น Berkshire Hathaway ได้ หนึ่ง หุ้นครับแต่สมมติว่าเราอยากตั้งใจจะออมหุ้นเดือนละ ห้าพัน บาท ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งในโปรแกรมจะคำนวณสัดส่วนของหุ้นตามเงินลงทุนของเรา สมมติว่า ห้าพัน บาทก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ เราก็จะเข้าไปลงทุนใน Berkshire ได้ ศูนย์จุดศูน ศูนย์ศูนย์สามสาม หุ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ออมไปเรื่อยๆ โดยการซื้อขายเศษส่วนหุ้นนั้นนะครับก็จะมีหลักทรัพย์รองรับ และเราเองก็มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลตามสัดส่วนที่เราถือหุ้นอยู่ ก็เท่ากับว่าเรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของด้วยนะครับแต่กรณีของ Berkshire Hathaway นั้นเขาไม่จ่ายเงินปันผลนะครับเพราะว่าปกติแล้วคุณปู่เนี่ยไม่จ่ายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทบต้นไปเรื่อยๆ ฟังก์ชันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักลงทุนรุ่นใหม่อย่างพวกเรานะครับที่มีเงินลงทุนอาจจะไม่ได้สูงมากมายนะครับแต่ว่าเป็นเจ้าของหุ้นชื่อดังได้ หรือว่าเป็นเจ้าของหุ้นแบรนด์เนมตามจำนวนเงินที่เราต้องการนะครับนอกจากนั้นยังลดความเสี่ยงในเรื่องของการแลกเปลี่ยนที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างวันได้ด้วยนะครับ ข้อที่ สี่ ครับ ช่วยให้นักลงทุนนั้นหาข้อมูลแล้วก็มีเครื่องมือในการช่วยตัดสินใจได้ ซึ่ง KSS iGlobal เขาเข้าใจหัวอกของนักลงทุนนะครับว่าการหาข้อมูลต่างประเทศทำได้ยากเหลือเกินครับเขาเลยใส่ฟังก์ชันนี้มาให้ มีเครื่องมือในการวิเคราะห์ทั้งปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคด้วยครับ มาดูกันหน่อยฮะ กดเข้าไปที่ปุ่มเมนูที่ผมอธิบายค้างไว้ตอนต้นนะครับพอกดแล้วก็กดไปที่ Analytics ก็จะเห็นฟีเจอร์เด่นๆ หลายอย่างด้วยกัน เช่น Trading Signals พอคลิกเข้ามานะครับเราก็สามารถหาหุ้นตาม sentiment ของตลาดหุ้นได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหหุ้นตัวนี้เป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงหรือว่า chart pattern ที่เราชื่นชอบก็หาได้เช่นเดียวกัน โดยเลือกกรอบระยะเวลาแล้วก็ตลาดที่เราอยากดูได้นะครับหรือจะดูกราฟเทคนิคก็ได้เช่นเดียวกัน ระบบเขาจะบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ในทางเทคนิคเนี่ยเป็นอย่างไร รูปแบบของกราฟ chart pattern นั้นเป็นแบบไหน ถัดมาครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับทำให้เห็นมุมมองของนักวิเคราะห์จากแหล่งที่น่าเชื่อถือนะครับว่าเขามองหุ้นตัวนี้ยังไงอยู่ ราคาเป้าหมายวางไว้ที่เท่าไหร่ แนวโน้มมุมมองของนักวิเคราะห์เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ ส่วน financial ratios ก็เป็นปุ่มที่บอกอัตราส่วนทางการเงินครับ ทั้งในมิติของ valuation อัตราทำกำไร หรือหนี้สิน รวมถึงสภาพคล่อง และการเติบโตทำให้เรานั้นเห็นภาพรวมของบริษัทได้ดีครับ ส่วนถ้าเป็น corporate action ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆของทางบริษัทครับ เช่น การจ่ายเงินปันผลหรือว่าการเพิ่มทุน ในขณะที่ peers เปรียบเทียบเพื่อนๆในอุตสาหกรรมเดียวกันก็ทำได้นะครับ เทียบทั้งในมุมของนักวิเคราะห์ valuation หรือว่าผลตอบแทนได้หมดเลยครับ และถ้าสมมติเรากดไปที่ปุ่ม Profile ก็จะมีข้อมูลหุ้นตัวนั้นๆทำให้เรานั้นเข้าใจหุ้นตัวนั้นมากขึ้น ก็เท่ากับว่าฟังก์ชันนี้ฟีเจอร์นี้นะครับทำให้เรานั้นสามารถเรียกดูข้อมูลได้แบบเร็วๆ โดยที่ไม่ต้องใช้เวลานาน แล้วก็มีข้อมูลมากเพียงพอต่อการตัดสินใจในการลงทุนนั่นเองครับ ห้า เทรดได้เองไม่ต้องรอ Marketing และค่าธรรมเนียมก็ต่ำด้วยนะครับ อันนี้ก็สำคัญครับ KSS iGlobal นั้นมีฟังก์ชันให้เรานั้นสามารถเลือกเทรดได้เอง โดยที่ไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่ทำให้ไม่พลาดโอกาสในการลงทุนเพราะเราไม่ต้องรอนะครับให้เขามาส่งคำสั่งให้กับเรานะครับ โดยค่าคอมมิชชั่นของการเทรดแบบ fractional share ในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยคิดตามเศษส่วนหุ้นแบบจริง ๆ เลยโอ้อันนี้แฟร์มากนะครับ ในกรณีที่เทรดน้อยกว่า ห้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อรายการ ก็จะคิดค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐครับ แต่ถ้าว่าเทรดเกิน ห้าร้อย เหรียญจะคิดตามจริงที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ต่อรายการของเงินลงทุนครับ เอาละครับสรุปก็คืออย่างนี้นะครับว่าส่วนตัวผมมองว่า KSS iGlobal ของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะเหมาะกับเพื่อนๆนักลงทุนโดยเฉพาะคนไหนก็ตามที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีเงินลงทุนเริ่มต้นอาจจะไม่มากมายนักนะครับแต่ว่าอยากจะค่อยๆเก็บออมให้เติบโตไปพร้อมกับหุ้นชั้นแนวหน้าระดับโลกด้วยตัวของเราเองเอาแบบง่ายๆแล้วก็สะดวกค่าธรรมเนียมก็เหมาะสมด้วยนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันเยอะมากมากพอที่ทำให้เรานั้นมีข้อมูลมากเพียงพอในการตัดสินใจด้วยตัวเราเองสำหรับเพื่อนๆนักลงทุนที่ฟังดูแล้วสนใจนะครับสามารถสอบถามหรือว่าศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ พิเศษสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ครับบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีลดค่าคอม ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกตลาดจากปกติ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกานะครับคิดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และค่าธรรมเนียมการโอนเงินออกจาก ห้าร้อย บาทเหลือ สองร้อย บาทตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสามารถเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้อย่างสร้างสรรค์นะครับยังไงก็อย่าลืมเปิดใจศึกษาข้อมูลแล้วก็ลองใช้ดูนะครับถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้เรามี TikTok ยังไงฝากไป Follow นะครับนี่คือ อิก บรรพต Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้วันนี้สวัสดีครับ